สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยว Bellagio นะคะ เป็นเมืองหนึ่งของประเทศ Italy ทางตอนเหนือค่ะ จะอยู่ใกล้ๆกับทะเลสาบโคโมนะคะ ซึ่งเมือง Bellagio เนี่ยจะตั้งอยู่บนยอดแหลมนะคะ ที่ยื่นออกมายังทะเลสาบโคโมค่ะ ก็จะมีชายฝั่งแล้วก็มีวิวเทือกเขาเอลป์นะคะที่สวยงามมากๆเลยค่ะ
เจียโม
นอกจากนั้นก็ยังมีถนนที่มีบูติกนะคะ ที่วางเรียงรายเลย แล้วก็มีวิลล่าสไตล์ Italy สวนดอกไม้ต่างๆค่ะ เลยเป็นเมืองที่เขาเรียกว่าเป็นไข่มุกแห่งทะเลสาบโคโมค่ะ โดยการเดินทางนะคะก็จะอยู่ไม่ไกลจากมิลานค่ะ ก็จะนั่งถ้านั่งรถไฟนะคะ จากสถานีเชนทราเล่มิลานโนเนี่ยก็มาลงที่วาเรนาใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วสามารถที่จะนั่งเรือเฟอร์รี่นะคะ ต่อมาอีก 15 นาทีได้ค่ะ หรือว่าสามารถที่จะขับรถมาที่นี่ก็ได้ แต่ว่าค่อนข้างหาที่จอดรถยากนะคะ หรือบางคนนะคะสามารถนั่งเรือมาจากเมืองโคโมได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้านั่งมาจากโคโมเนี่ยก็จะใช้เวลาเยอะหน่อย เรือเร็ว 1 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเรือธรรมดาเนี่ย 2 ชั่วโมงเลยค่ะ ถ้าใครเดินทางมาจากมิลานนะคะ แนะนำให้ลงที่สถานีวาเรนาค่ะ ก็จะช่วยประหยัดเวลาในการนั่งเรือได้เยอะเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นท่าเรือค่ะ ก็จะมีเรือนะคะที่มาจากที่ต่างๆเนี่ยมาเทียบท่าตรงนี้ค่ะ ซึ่งก็คืออยู่ตรงเมือง Bellagio เลยค่ะ ก็คือไม่ต้องเดินเยอะเลยนะคะ เรือเขาก็จะมาจอดเทียบท่า สามารถที่จะนำรถยนต์นะคะมาทางเรือนี้ด้วย นี่นะคะก็เก็บบรรยากาศเมืองเล็กๆนะคะ แต่ว่ามีความน่ารักแล้วก็บรรยากาศสวยงามดอกไม้สวยงาม แล้วก็วิวทะเลสาบสวยมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะหา one day trip นะคะ สามารถมาเที่ยวนอกเมืองจากมิลานได้นะคะ หรือว่าจะไปต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ เพราะว่าระยะทางก็ไม่ไกลกันมากนะคะ รวมถึงไปทะเลสาบโคโมก็ได้ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะวางแผนในการเที่ยว
Questo è
Mo è giù, è di là. Però arriva da Como, eh.
Como.
นี่นะคะก็จะเป็นเรือเฟอร์รี่ค่ะที่จะมาเทียบท่า ก็จะเห็นว่ามีทั้งรถยนต์แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะมากับเรือเฟอร์รี่นี้เลย ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกมากๆค่ะ ต่อมานะคะมาดูร้านอาหารในเมืองนี้นะคะ ก็น่ารักมากค่ะ จะเป็นเมนูที่แบบเป็นเหมือนวาดเองนะคะ แล้วก็เป็นร้านชื่อดังร้านหนึ่งอยู่ตรงใจกลางเมืองเลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีสีสันสวยงามใคร ถ้าเกิดมีที่นั่งนอกร้านนะคะ สามารถที่จะนั่งได้เลย เขาก็จะเป็นตรงทางเดิน ที่เราเดินตัดผ่าน จากด้านบนเขาไปลงไปตรงทะเลสาบได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถมาลองร้านนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะทานเป็นสปาเกตตี้นะคะ กับเป็นลาซานญ่าค่ะ รสชาติอร่อยใช้ได้เลยนะคะ โดยรอบเมืองนะคะ เขาก็จะมีการจัดแต่งของดอกไม้นะคะ ประดับประดาเต็มเลย เพื่อนๆสามารถถ่ายรูปได้สวยงามเลยค่ะ ก็เป็นเมืองที่ควรเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในจุดชมวิวที่มีเสน่ห์ที่สุดของโคโมเลยค่ะ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวละแวกนี้นะคะ ต้องมาให้ได้นะคะสำหรับเบลลาโจค่ะ ซึ่งก็จะเป็นวิวทะเลสาบที่งดงามมากๆค่ะ แล้วก็เป็นทางเดินหินแคบของเมืองขึ้นและลงตามภูเขา ก็จะมีทั้งสองด้านก็จะเป็นร้านค้าอย่างที่เราเห็นนะคะ คาเฟ่ร้านอาหารเล็กๆเนี่ยสามารถที่จะนั่งชมวิวริมทะเลสาบได้ด้วยค่ะ อาจจะพักสักหนึ่งคืนก็จะ ทำให้ทริปนี้แบบสนุกขึ้นค่ะ